สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นการเรียนหน่วยที่สามนะคะ เรื่องการบิดของเพลานะคะ ขณะที่เพลามีการเคลื่อนที่นะคะ ก็จะมี torque หรือเรียกว่าโมเมนต์บิด หรือเรียกว่าแรงบิดเกิดขึ้นภายในชิ้นส่วนนะคะ เราสามารถหาค่าแรงบิดหรือโมเมนต์บิดหรือ torque นะคะ โดยการวัดค่ามุมเพลาที่บิดไปนะคะ ดูหน้า เจ็ดสิบห้า ต่อค่ะ แรงบิด เวลาเราเจอหนังสือหลายๆเล่มนะคะ เราจะเจอคำว่าแรงบิด โมเมนต์บิด หรือว่า torque ก็คือตัวเดียวกันนะคะ แรงบิดหรือ torque เวลาเราคำนวณเราจะมีข้อสมมุติฐานอยู่ทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือในการคำนวณหาการบิดของเพลานะคะ เพลาจะต้องตรงมีพื้นที่หน้าตัดเท่ากันนะคะ ตลอดความยาวของคาน ค่าความเค้นที่เกิดขึ้นในเพลาจะต้องไม่เกินค่าขีดจำกัดการยืดหยุ่นนะคะ เพลาจะต้องมีคุณสมบัติในการยืดหยุ่นเหมือนกันตลอดความยาว เส้นรัศมีภาคตัดหน้าตัดตรงของเพลาจะยังคงเป็นเส้นรัศมีตรงหลังจากเกิดการบิดนะคะ ข้อห้า หน้าตัดของเพลาก่อนและหลังการบิดจะยังคงเป็นระนาบไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หัวข้อถัดไป ความสัมพันธ์ระหว่างแรงบิดหรือ torque กับค่าความเค้นเฉือนนะคะ หรือค่าเทา อันนี้ ตัวนี้ก็คือตัว T ก็คือ torque หรือแรงบิดนะคะ เทาก็คือค่าความเค้นเฉือนนะคะ ซึ่งเวลาที่เพลามันหมุน torque หมุน อันนี้เรียกว่าหมุนตามเข็มนาฬิกา อันนี้เรียกว่าหมุนทวนเข็มนาฬิกา เมื่อมันหมุนคนละฝั่งนะคะ มันก็จะได้มุมบิดออกมาเป็นมุมเซตาตรงนี้นะคะ เป็นมุมเซตาการหาค่าความเค้นเฉือนนะคะ ความเค้นเฉือนในเพลาถ้าเป็นเพลาตัน ในรูปในหนังสือรูปที่ สามจุดสอง ที่เห็นจะเป็นเพลาตันนะคะ ค่าความเค้นเฉือนสูงสุดนะคะ จะเกิดขึ้นที่ผิวนอกสุดของเพลา และความเค้นเฉือนต่ำสุด ตรงนี้นะคะ เรียกว่าเทามินิมัม ก็คือค่าความเค้นเฉือนต่ำสุด จะเกิดขึ้นที่ผิวด้านในสุดหรือจุดตรงกลางของเพลาซึ่งมีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ ทีนี้ก็คือเพลาตัน ถ้าเป็นเพลากลวง เพลากลวงแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่าความเค้นเฉือนจะเกิดขึ้นที่ผิวนอกสุดตรงนี้ก็จะเป็น tau max และต่ำสุดที่ผิวเพลาด้านในนะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะไดแกรมของรูปความเค้นเฉือนก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น tau min นะคะ tau min ก็คือความเค้นเฉือนต่ำสุดที่ผิวเพลาด้านใน และมากสุดที่ผิวเพลาด้านนอก อันนี้เพลากลวง ถ้าเป็นเพลาตัน มากสุดผิวเพลาด้านนอก แล้วก็ตรงจุดกึ่งกลางก็จะเป็นค่าความเค้นเฉือนน้อยสุดนะคะ การหาค่าความเค้นเฉือน หาได้จากสมการข้างล่างนะคะ ความเค้นเฉือนสูงสุดมีค่าเท่ากับ T R ส่วน J T ก็คือ torque หรือโมเมนต์บิด R คือรัศมีของเพลา J คือค่าอะไรเปิดไปอีกหน้าหนึ่งค่ะ ข้างล่างของหน้า เจ็ดสิบหก ค่า J นะคะ J เรียกว่าค่า polar เอ่อ polar moment of inertia polar แปลว่าขั้ว moment แปลว่า moment inertia ก็คือความเฉื่อย ชื่อภาษาไทยของมันก็คือ ค่าโมเมนต์ความเฉื่อยเชิงขั้วนะคะ ค่าโมเมนต์ความเฉื่อยเชิงขั้วหรือค่า J J ก็จะแบ่งเป็นเพลาตันกับเพลากลวงนะคะ ถ้าเพลาตัน J มีค่าเท่ากับ พาย d ยกกำลังสี่ส่วนสามสิบสอง หรือมีค่าเท่ากับ พาย r ยกกำลังสี่ส่วนสองนะคะ ถ้าเพลากลวง J มีค่าเท่ากับ พายส่วนสามสิบสอง คูณด้วยวงเล็บ d ใหญ่ยกกำลังสี่ลบ d เล็กกำลังสี่นะคะ d ใหญ่ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอก อันนี้ d ใหญ่ d เล็กเส้นผ่าศูนย์กลางภายในนะคะ อันนี้ d ใหญ่ เพราะว่ามันเป็นเพลากลวงมันก็จะมี d ใหญ่ d เล็กนะคะ d เล็กเส้นผ่าศูนย์กลางภายใน d ใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลางภายนอก อายกกำลังสี่หรือหาได้จาก พาย r ยกกำลังสี่ลบ r ยกกำลังสี่คือเอา r ใหญ่รัศมีของเส้นผ่ารัศมีเส้นนอกลบรัศมีเส้นในนะคะ เพราะมันเป็นเพลากลวง อ่าทีนี้ ดูหน้า เจ็ดสิบหก ข้างบนนะคะ การหาแรงบิดของเพลาตันและเพลากลวง จากสมการในหน้า เจ็ดสิบห้า เมื่อกี้นี้นะคะ T เท่ากับ tau max ส่วน J เอ่อส่วน R คูณ J R มีค่าเท่ากับ D ส่วนสองนะคะ R รัศมีนะคะ R มีค่าเท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลางหารสอง เพราะฉะนั้นก็เอา d ส่วนสองแทนค่าเข้าไป J มีค่าเท่ากับ pi d ยกกำลังสี่ส่วนสามสิบสอง สองตัดสามสิบสองก็เหลือสิบหก d ตัด d ยกกำลังสี่ก็เหลือ d กำลังสามตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น pi d ยกกำลังสามส่วนสิบหกคูณด้วยเทา อันนี้จะเป็นสมการที่ใช้หาค่า torque หรือค่าแรงบิดนะคะสำหรับเพลาตัน ถ้าเป็นเพลากลวงเหมือนเดิม แต่ว่าค่า J J ก็จะเป็นพายส่วนสามสิบสอง เอา d ใหญ่ยกกำลังสี่ลบ d เล็กกำลังสี่นะคะ คือภายนอกกำลังสี่ลบภายในยกกำลังสี่แล้วหารด้วย d ส่วนสอง แล้วก็ตัดกันก็จะเหลือพายคูณ d ใหญ่ยกกำลังสี่ลบ d เล็กกำลังสี่ทั้งหมดคูณกันก่อนนะคะ คูณกับพายหารสิบหก d แล้วก็มาคูณด้วย tau max ก็คือทำวงเล็บนี้เสร็จก่อนเวลาคำนวณนะคะ แล้วมาคูณด้วย tau max อันนี้ก็จะบอกว่า T คืออะไร โมเมนต์บิด หรือ torque หรือแรงบิดนะคะ อันเดียวกันหน่วยจะเป็นนิวตันเมตร J polar moment of inertia R ก็คือค่ารัศมี tau max ความเค้นเฉือนสูงสุดนะคะ แกมมาความเครียดเฉือน เดี๋ยวจะมีค่าความเครียดเฉือนด้วยนะคะ D เส้นผ่าศูนย์กลางภายนอก D เล็กก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางภายในนะคะ ทีนี้เวลาที่มันหมุนบิด มันก็จะมีมุมบิด angle of twist การหามุมบิดนะคะ เซตาหาจากเซตาเท่ากับ ที แอล ส่วน เจ จี T ก็คือ torque L ความยาวของเพลา อันนี้มันจะบอกไว้ข้างล่างนะคะ J ก็คือค่า polar moment of inertia ข้างล่างเมื่อกี้นี้อยู่ในหน้า เจ็ดสิบหก นะคะ ค่า J G เรียกว่าค่าโมดูลัสของการเฉือน หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า modulus of rigidity นะคะ ทีนี้ค่าเซตาที่โจทย์กำหนดให้มา ก็คือค่ามุมบิดเนี่ย หน่วยมันจะเป็นเรเดียน เพราะฉะนั้นถ้าโจทย์ให้มาเป็นองศา นักเรียนต้องเปลี่ยนจากองศาให้เป็นเรเดียน โดยการคูณด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ หารพาย หรือเอาค่า ห้าสิบเจ็ดจุดสาม เนี่ย ไปคูณนะคะ จากเรเดียนไปเป็นองศา ทีนี้ถ้าจากองศาไปเป็นเรเดียน จากเซตานะคะ จากองศาไปเป็นเรเดียน ทำไง ก็ต้องคูณด้วย พายแล้วหารด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ หรือหารด้วย ห้าสิบเจ็ดจุดสาม เพราะฉะนั้นถ้าจากเรเดียนเป็นองศาคูณด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบหารพายหรือคูณด้วย ห้าสิบเจ็ดจุดสาม นะคะ แต่ถ้าจากองศาเป็นเรเดียนต้องคูณด้วยพายหารหนึ่งร้อยแปดสิบหรือหารด้วย ห้าสิบเจ็ดจุดสาม ต่อไปหน้า เจ็ดสิบเจ็ด ข้างล่างนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างแรงบิดและกำลัง แรงบิดก็คือตัว torque นะคะ กำลังก็คือ power การพิจารณานะคะ พิจารณาเพลากลมตันอันนี้ เวลาหมุนนะคะ หมุนหนึ่งความเร็วรอบ n ก็คือความเร็วรอบ n ก็คือความเร็วรอบหน่วยเป็นต่อวินาทีนะคะ ทีนี้ถ้ามีแรงบิด F นิวตันตรงนี้ เพลาหนึ่งรอบจะได้ระยะทางเคลื่อนที่ไปเท่ากับสองพาย r เพลาอะค่ะ รอบเนี่ยหมุนไปรอบหนึ่งมีระยะทางเท่ากับสองพาย r ทีนี้ถ้าเราจะหางานงานก็คือแรงคูณระยะทาง แรงก็คือตัว F ระยะทางก็คือสองพาย r เอามาคูณกัน ทีนี้ดูหน่วยนะคะ แรงหน่วยเป็นนิวตัน ระยะทางสองพาย r หน่วยเป็นเมตร นิวตันเมตร หรือเรียกว่าจูล ทีนี้ถ้าถ้าเพลาหมุนไป n รอบคิดต่อเวลาก็คือหนึ่งวินาที เราจะได้งานจากการหมุนเพลาก็เป็น F คูณสองพาย r คูณ n เขาเท่ากับหน่วยนะคะ F ก็คือนิวตันสองพาย r ก็คือเมตร ก็คือนิวตันเมตรหรือจูล อันนี้หน่วยมานะคะ ต่อวินาที วินาทีเพราะว่ามันหมุนไปในหนึ่งวินาที ก็คือต่อ sec เพราะนั้นจูลต่อ sec เท่ากับวัตต์ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือตัว P power กำลัง กำลังก็คืองานที่เราหาได้นะคะ คิดต่อหน่วยเวลาจะได้เป็นกำลังออกมา ต่อหน้า เจ็ดสิบแปด เมื่อกี้นี้คะ กำลัง P เท่ากับสอง พาย R เนี่ยสอง พาย R อันนี้คือแรง N ก็คือจำนวนรอบคูณเข้าไป torque torque เท่ากับแรงคูณระยะทาง torque นะคะ เท่ากับแรงคูณระยะทาง เพราะฉะนั้น F คูณ R ก็เท่ากับ T เพราะฉะนั้น P มันจึงมีค่าเท่ากับสอง พาย T N อันนี้กรณีที่ N หน่วยเป็น เอ่อ N นี้หน่วยเป็นรอบต่อวินาทีนะคะ ทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามถ้า N เป็นรอบต่อนาที ก็จะเอาหกสิบไปหารนะคะ เพราะนั้น P เท่ากับสองพาย ที เอ็น หารหกสิบ กรณีที่ N อันนี้หน่วยเป็นรอบต่อนาทีเอาหกสิบไปหารนะคะ แต่ถ้ามันเป็นรอบต่อวินาทีเราไม่ต้องหารหกสิบ อ่า ดูตัวอย่าง สามจุดหนึ่ง นะคะ จงหาแรงบิดที่ทำให้เพลากลมตัน ยาวความยาวตัว L L เท่ากับ สิบห้า เมตร ตรงนี้นะคะเนี่ย L เท่ากับ สิบห้า เมตร L เท่ากับ สิบห้า เมตร หนึ่ง เมตรมีพันมิลลิเมตร หนึ่ง เมตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นก็เอาพันเข้าไปคูณ ก็จะได้เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิเมตรนะคะ เอาพันเข้าไปคูณ สิบห้า L เท่ากับ สิบห้า เมตร คูณ เมตรหนึ่ง มีพันมิล เมตรตัด เพราะฉะนั้น สิบห้า คูณพันก็ได้เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลนะคะ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง D เส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร D เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร นักเรียนเขียนเพิ่มนะคะตรงเนี้ย D เท่ากับ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร บิดไปเซตา สองจุดสอง องศา ทีนี้ สูตรที่เราใช้หาเซตาเท่ากับ ที แอล ส่วน เจ จี เนี่ย หน่วยมันเป็นเรเดียน เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนมุม สองจุดสอง องศาที่โจทย์ให้มาให้เป็นเรเดียน โดยคูณพายหาร หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์สามแปด เรเดียน ต่อไป กำหนดค่าโมดูลัสของการเฉือนเท่ากับ เก้าสิบห้า จิกะนิวตันต่อตารางเมตร G โจทย์กำหนดเท่ากับ เก้าสิบห้า จิกะนิวตันต่อตารางเมตร ถ้าทำเป็นนิวตันต่อตารางมิล เอา เก้าสิบห้า คูณ สิบกำลังสามนะคะ หน่วยจะเป็นนิวตันต่อตารางมิล เวลาเปลี่ยนหน่วยนะคะ ค่า G เนี่ย เก้าสิบห้า จิกะนิวตันเนี่ย ค่า G นะคะ ตรงนี้ G เท่ากับ เก้าสิบห้า จิกะนิวตันต่อตารางเมตร โจทย์กำหนดมา เราจะต้องเปลี่ยนให้เป็นนิวตันต่อตารางเมตร โดยการคูณ สิบกำลังสามเข้าไป ก็คือพันหนึ่งนะคะ พันหนึ่งก็คือใส่ศูนย์ไปสามตัว มันก็เลยเป็น เก้าหมื่นห้าพัน นิวตันต่อตารางเมตร อันนี้ก็คือการเปลี่ยนหน่วยนะคะ นักเรียนจดเพิ่มไปเนี่ย อันนี้เหมือนกัน เนี่ย L เท่ากับ สิบห้า เมตร ทำให้เป็นมิลก็คือคูณพันเข้าไปก็ได้ หมื่นห้าพัน นะคะ อ่า ทีนี้โจทย์ให้หา torque จาก สูตรเซตาเท่ากับ ที แอล ส่วน เจ จี เราจะหา torque เจ จี จากหารย้ายขึ้นไปคูณเซตาเพราะฉะนั้นจะเป็นเซตา J G J แล้วก็ L จากคูณอยู่ข้างบนก็ย้ายลงมาหารนะคะ เซตารู้ ศูนย์จุดศูนย์สามแปด G รู้โจทย์กำหนดมา เก้าหมื่นห้าพัน J ไม่รู้หา J นะคะ L L ก็ หมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นหา J J เท่ากับพายส่วน สามสิบสอง คูณ D ยกกำลังสี่ J สูตร J นะคะ พาย D ยกกำลัง สี่ส่วนด้วย สามสิบสอง ก็แทนค่า D ก็คือ เจ็ดสิบห้า นะคะ เวลานักเรียนยกกำลังนะคะ ยกกำลังสี่ ไม่ใช่ยกกำลังสองนะคะ ดูหน่วยด้วย ใส่ mm กำลังสี่ เพราะฉะนั้นแทนค่า torque เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามแปด คูณ เก้าพันห้าร้อย นิวตัน ต่อตารางมิลเนี่ย หน่วยอยู่ตรงนี้นะคะ คูณด้วยตัวนี้คือ เอ่อค่า J สามล้านกว่า หน่วยจะเป็น mm กำลังสี่ ตรงนี้นะคะ mm กำลังสี่ แล้วหารด้วย หนึ่งหมื่นห้าพัน mm ข้างล่างตรงนี้นะคะเนี่ย ให้นักเรียนจดเพิ่มตรงหน่วยมันนะคะเนี่ย นิวตันต่อตารางมิล แล้วตรงนี้ก็คูณด้วย mm กำลังสี่หารด้วย mm เพราะนั้น mm ข้างล่าง มีสอง มานี่หนึ่งเป็นสามแต่ข้างบนสี่ก็เหลือหนึ่ง เพราะฉะนั้นหน่วยมันจะเป็นนิวตันมิลลิเมตร ได้มาเจ็ดแสนกว่า เราต้องทำให้เป็นนิวตันเมตร เอาพันไปหาร หน่วยมันถึงจะเป็นนิวตันเมตรนะคะ เอาพันไปหารตรงนี้ เจ็ดแสนกว่าหารก็เหลือเจ็ดร้อยกว่า เพราะฉะนั้น torque เท่ากับ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้าแปดห้า นิวตันเมตร ต่อไปตัวอย่าง สามจุดสอง จงหากำลังที่ส่งได้ของเพลากลมตัน ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หกสิบ ตัวนี้คือตัว D เส้นผ่านศูนย์กลาง หกสิบ นะคะ ยาว สองจุดแปด เมตร L ความยาว สองจุดแปด เมตร เหมือนเดิม สองจุดแปด เมตร คูณ หนึ่ง เมตร เท่ากับ พัน มิลลิเมตร หน่วยเมตรตัด เพราะฉะนั้นนะ สองจุดแปด คูณพันก็ได้ สองพันแปดร้อย มิลลิเมตรนะคะ หมุนด้วยความเร็วรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที N ความเร็วรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที เกิดมุมบิด มุมบิดก็คือเซตาเท่ากับ ศูนย์จุดแปด องศา ทำเป็นเรเดียนคูณพายหารหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ ได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ เรเดียน ต่อไป ให้ค่าโมดูลัสของการเฉือนเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบห้า จิกะนิวตันต่อตารางเมตร ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ G เท่ากับ หนึ่งหนึ่งห้า จิกะนิวตันต่อตารางเมตร ทำเป็นนิวตันต่อตารางมิลก็เอา หนึ่งหนึ่งห้า คูณ สิบกำลังสาม หน่วยก็จะเป็นนิวตันต่อตารางมิล เพราะนั้นคูณกันก็ได้เป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นิวตันต่อตารางมิลนะคะ ต่อไปหา J J เท่ากับ พาย D ยกกำลังสี่ส่วนสามสิบสอง ค่า J ตรงนี้นะคะ พาย D ยกกำลังสี่ส่วนสามสิบสอง ก็ได้มาล้านกว่า โจทย์ให้หาอะไร หากำลังที่ส่งได้จากสูตรนะคะ P เท่ากับ สอง พาย T N หารหกสิบ สอง รู้ค่า พายรู้ค่า N รู้ค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หกสิบ ค่าของที่ torque ตัวที่เราไม่รู้คือ torque เพราะฉะนั้น torque หรือค่าแรงบิดตัวนี้ เราจะหา torque จากสูตรเมื่อกี้นี้นะคะ จากที่เราเรียนมาในตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ torque เท่ากับเซตา G J หาร L เซตารู้ G รู้ J เราหาแล้วเมื่อกี้ L เมื่อกี้นี้ เพราะฉะนั้นแทนค่านะคะ torque เท่ากับเซตา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ คูณ G โจทย์กำหนดมาเนี่ย เมื่อกี้นี้นะคะ คูณ J ตัวนี้แล้วหารด้วย L ตัวนี้นะคะเนี่ย เจ็ดหนึ่งหนึ่งจุดสี่เจ็ดสามจุดสามเก้า นิวตันมิล เวลานักเรียนทำนักเรียนจดเพิ่มนะคะ หน่วยมันเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ เรเดียน คูณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ตรงนี้หน่วยก็จะเป็นนิวตันต่อ m m ยกกำลังสองนะคะ ตรงนี้ยกกำลังสอง แล้วคูณด้วยตรงนี้ mm กำลังสี่ค่า j ค่ะ หน่วยจะเป็น mm กำลังสี่ แล้วหารด้วย L หน่วยเป็น mm เพราะฉะนั้นหน่วยเหมือนเมื่อกี้ที่ครูอธิบาย อันนี้ยกกำลังสองนี่กำลังหนึ่งแต่กำลังสี่ก็เหลือกำลังเอ่อกำลังสามแต่กำลังสี่ก็เหลือกำลังหนึ่ง เพราะฉะนั้นหน่วยจะเป็นนิวตันมิลลิเมตรนะคะ นิวตันมิลทำให้เป็นนิวตันเมตรหารพัน ตัวนี้นะคะ หารพันก็จะได้เป็น เจ็ดร้อยสิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด นิวตันเมตร เสร็จแล้วเอาค่า t ตัวนี้มาแทนค่าในสมการที่โจทย์ให้หานะคะ เพราะนั้น p เท่ากับ สอง พาย tn หาร หกสิบ สอง พายคูณ t ก็คือ torque ก็คือ เจ็ดร้อยสิบเเอ็ดจุดสี่เจ็ด หน่วยก็จะเป็น นิวตันเมตรนะคะ N ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบรอบต่อวินาที เพราะฉะนั้นหารหกสิบ เพราะนั้นวินาทีอยู่ข้างล่าง หน่วยก็จะเป็นนิวตันเมตรต่อเซกหรือเรียกว่าวัตต์นั่นเอง ได้หมื่นกว่าวัตต์ หน่วยสาม ตัวเลขมันจะเยอะนะคะ แล้วก็ มันก็จะยากกว่า หน่วยที่สองนะคะ แล้วเนื้อหามันก็ค่อนข้างยาว อ่ะ เปิดไป หน้าแปดสิบสาม ในหน้าแปดสิบสามนะคะ ตัวอย่างที่ สามจุดหก อันนี้จะเป็นเพลากลวงนะคะ โจทย์ให้หากำลัง กับ torque หรือเอ่อกำลังก็คือ power กับมุมบิดนะคะ โดยโจทย์กำหนด อะไรมาบ้าง อันแรกคือค่าความยาว L เท่ากับ หนึ่งจุดแปด เมตร ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกตัว D ตัวใหญ่นะคะ ภายใน D ตัวเล็ก แล้วก็กำหนดให้ N จำนวนรอบมา ความเค้นเฉือนสูงสุด อันนี้เทาแม็ก แล้วก็ค่าโมดูลัสของการเฉือนค่า G เพราะนั้นโจทย์กำหนดนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง ภายนอก ภายใน ความยาว จำนวนรอบ ความเค้นเฉือนสูงสุดนะคะ แล้วก็ค่า G เพราะนั้นเราต้องหาเพิ่มคือ J J เท่ากับ พายส่วนสามสิบสอง D ใหญ่ยกกำลังสี่สูตรมานะคะ J เท่ากับ พาย ส่วนสามสิบสอง คูณกับ D ใหญ่กำลังสี่ลบ D เล็กกำลังสี่ อันนี้คือสูตรแล้วก็แทนค่านะคะ พายส่วนสามสิบสอง D ใหญ่คือหกร้อยยกกำลังสี่ลบห้าร้อยกำลังสี่ เอายกกำลังสี่ก่อนนะคะ แล้วมาลบกัน แล้วก็ทั้งหมดไปคูณด้วยพายหารสามสิบสอง ก็จะได้ตัวเลขออกมา torque สูตร torque ก็คือเพลากลวงนะคะ สูตรอยู่ในหน้า ที่ครูบอกเมื่อกี้นี้ เนี่ย อยู่ในหน้านี้ หน้าเจ็ดสิบหก torque เท่ากับพาย d ยกกำลังสี่ d ใหญ่ยกกำลังสี่ลบ d เล็กยกกำลังสี่นะคะ แล้วคูณด้วย tau หารด้วยสิบหก d เพราะฉะนั้นสูตรอยู่อันนี้ Torque เท่ากับ พาย คูณวงเล็บ d ใหญ่กำลังสี่ลบ d เล็กยกกำลังสี่ หารด้วย สิบหก d แล้วคูณด้วยค่าเทา ตรงนี้นะคะ ก็เป็นพายคูณ d ใหญ่หกร้อยกำลังสี่ลบ d เล็กห้าร้อยกำลังสี่ เทาคือเจ็ดสิบห้า แล้วก็หารด้วยสิบหกคูณ d ก็คือหกร้อยนะคะ กดเครื่องคิดเลขมาได้ล้านกว่า ทีนี้หน่วยที่ได้มันจะเป็นนิวตันมิล ทำให้เป็นนิวตันเมตรก็คือหารพันเข้าไปก็จะได้มา ล้านกว่า ทีนี้แรงบิดที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะใช้ตัวเลขตัวนี้นะคะ มาคำนวณ โจทย์ให้หา P กำลัง P เท่ากับสองพาย ที เอ็น หารหกสิบ สองพายคูณ T T ก็คือ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหกจุดแปด ถ้าเป็นกิโลวัตต์ก็ใช้ตัวเลขตัวนี้ แต่ถ้าใช้วัตต์ธรรมดาก็ใช้ตัวเลขข้างบนนะคะ เนี่ย ถ้าเป็นกิโลวัตต์ก็ใช้ตัวนี้ ถ้าเป็นวัตต์ธรรมดาก็ใช้ข้างบน ก็คือคำตอบได้เหมือนกันว่าจะเป็นวัตต์หรือกิโลวัตต์ก็ได้ แล้วก็ หารด้วยหกสิบ สองพาย ที เอ็น หารหกสิบ ต่อไปหามุม เซตาเท่ากับ ที แอล ส่วน เจ จี เมื่อกี้นี้ที่เราได้ T torque ออกมาเท่ากับ ให้ใช้ตัวเลขที่เป็นนิวตันมิลนะคะเนี่ย พันกว่าล้านเนี่ย แล้วก็คูณด้วย L L ความยาวพันแปด หารด้วย J เมื่อกี้ที่เราหาตอนแรกนะคะ แล้วก็หารด้วยค่า G เวลาเรานักเรียนทำข้างบนหารข้างล่างใส่วงเล็บด้วยนะคะ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่เจ็ด เรเดียน ถ้าทำให้เป็นองศาก็ต้องคูณด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ หารพายก็ได้เป็น ศูนย์จุดสองเจ็ด เรเดียนนะคะ เดี๋ยวครูจะมีแบบฝึกหัด สามจุดหนึ่ง ให้ทำนะคะ ให้นักเรียนดูตัวอย่าง แล้วก็ ดูคลิปประกอบกัน กับในหนังสือแล้วก็ทำแบบฝึกหัดส่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ